เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าสยองขวัญเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่าเรื่องผีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม3:15 น.เครื่องหมายสี่เหลี่ยม When the Clock Stepped at 315เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องผีไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียงเล่าเรื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Horror Story Thai เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนาฬิกาหยุดเวลาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องหลอนก่อนนอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม3:15เมื่อเข็มนาฬิกาขยับมาหยุดที่เวลา 3:15 น.เสียงติ๊กของนาฬิกาแขวนบนผนังดังก้องไปทั่วห้องเงียบ แสงไฟนีออนสั่นระริกเหมือนจะดับลงในทุกวินาที อากาศในห้องเย็นจัดจนรู้สึกถึงลมหายใจที่กลายเป็นไอ ร่างของมินนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ไม้กลางห้อง มือทั้งสองกำแน่นอยู่บนตักเหงื่อซึมออกมาตามฝ่ามือ เธอไม่แน่ใจว่าเสียงที่ได้ยินก่อนหน้านี้เป็นของใคร เสียงเคาะประตู3 ครั้งช้าๆยังดังก้องอยู่ในหัว ไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้นอกจากเธอ กลิ่นอับของไม้เก่าผสมกับกลิ่นฝนที่เพิ่งตกทำให้ห้องยิ่งเย็นชา มินค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองนาฬิกาอีกครั้ง เข็มวินาทีกลับหยุดนิ่งไม่ขยับแม้แต่น้อย แสงไฟกระพริบอีกครั้งแล้วทุกอย่างก็ดับลง ในความมืดสนิทเธอได้ยินเสียงลมหายใจอีกเสียงใกล้หู หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากกอก เธอพยายามกลั้นหายใจเพื่อฟังให้แน่ชัด เสียงนั้นยังอยู่แผ่วเบาแต่ชัดเจน เหมือนใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลัง อุณหภูมิในห้องลดลงจนรู้สึกเหมือนอยู่ในตู้เย็น เส้นผมบริเวณต้นคอของมิ้นลุกชันขึ้นเอง เธอค่อยๆหันหน้าไปช้าๆ แสงจากหน้าต่างที่ส่องเข้ามาจากถนนทำให้เห็นเงารางๆบนผนัง เงานั้นสูงผิดปกติและขยับช้าๆเข้ามาใกล้เธอ เสียงนาฬิกากลับมาดังอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงติ๊กธรรมดา มันคือเสียงหัวเราะเบาๆแทรกอยู่ในจังหวะของเวลา มิ้นขยับถอยหลังมือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เธอมองไปที่นาฬิกาอีกครั้ง ตัวเลขดิจิทัลบนหน้าปัดเปลี่ยนไป จาก 3:15 น.เป็น 3:16 น.แล้วกลับไปที่ 3:15 น.อีกครั้ง เหมือนเวลาถูกขังอยู่ในวังวนเดียวกัน เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ และคราวนี้มันไม่ใช่เสียงเดียวอีกต่อไป เสียงหลายเสียงเริ่มประสานกัน บางเสียงแผ่วบางเสียงกระซิบชื่อของเธอ มินเริ่มสั่นทั้งตัวความกลัวเกาะแน่นอยู่ในใจ เธอพยายามลุกขึ้นยืนแต่ขาเหมือนแข็งจนขยับไม่ได้ ในเงามืดตรงมุมห้องมีแสงบางอย่างส่องออกมา มันไม่ใช่แสงจากไฟ แต่เป็นแสงจากดวงตาของบางสิ่งที่กำลังมองตรงมาหาเธอ จ้องไปยังแสงนั้นโดยไม่กล้าขยับตัว ดวงตาคู่นั้นลึกลับและเย็นชาราวกับไม่มีชีวิตแต่กลับมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เธอไม่สามารถละสายตาได้ แสงจากดวงตานั้นกระพริบเบาเบาคล้ายการหายใจของสิ่งมีชีวิต มิ้นกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเสียงในลำคอดังก้องในความเงียบ หัวใจเต้นถี่รัวเหมือนกลองที่ถูกตีไม่หยุด เธอค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ที่ว่างอยู่บนโต๊ะข้างเก้าอี้ แต่ปลายนิ้วของเธอยังไม่ทันแตะหน้าจอ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เสียงเคาะช้าและหนักแน่นกว่าเดิม เหมือนใครบางคนตั้งใจให้เธอรู้ว่ามันยังอยู่ที่นั่น มิ้นตัวแข็งร่างกายไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่ง เสียงฝีเท้าช้าๆดังมาจากทางเดินนอกห้อง มันเดินลากเท้าผ่านพื้นไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตดังสะท้อนในความเงียบ เธอหลับตาแน่นหวังว่าเสียงนั้นจะหายไป แต่เสียงฝีเท้ายังคงเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนหยุดอยู่หน้าประตู เธอหายใจแรงจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังในหู แล้วเสียงเคาะก็หยุดลง มิ้นกลั้นหายใจอยู่นานก่อนจะได้ยินเสียงเบาๆดังจากอีกฟากของประตู เปิดสิ เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิง น้ำเสียงนั้นอ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยบางสิ่งที่บิดเบี้ยวและไม่เป็นมนุษย์ มิ้นส่ายหัวช้าๆทั้งที่ไม่มีใครเห็นเธอขยับถอยหลังออกห่างจากประตู แต่ในขณะที่เธอถอยไปหนึ่งก้าวมือของเธอกลับไปชนเข้ากับเก้าอี้ที่โยกเบาๆ เสียงไม้กระทบพื้นดังก้องไปทั่วห้อง เธอหยุดนิ่งรู้ทันทีว่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนี้อาจทำให้เธอถูกพบ ประตูเริ่มสั่น เสียงเคาะกลับมาอีกครั้งคราวนี้ถี่ขึ้นหนักขึ้น มินรีบหันไปทางหน้าต่างด้านหลัง พยายามเปิดมันแต่กรอบไม้เก่าติดแน่นเหมือนถูกปิดตายมานาน มือของเธอสั่นจนแทบไม่มีแรงจับ เสียงเคาะกลายเป็นเสียงทุบอย่างบ้าคลั่ง แสงไฟนีออนในห้องกลับมาสว่างอีกครั้ง แต่สั่นรัวราวกับจะระเบิด มิ้นหันกลับไปที่ประตู แล้วเธอก็เห็นมัน เงาของหญิงคนหนึ่งฉายผ่านช่องแสงใต้ประตู ขาทั้งสองข้างยาวผิดสัดส่วนและปลายเท้าไม่แตะพื้น มิ้นถอยหลังจนหลังชนกับกำแพง เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามไม่ร้องออกมา แต่ทันใดนั้นเสียงนาฬิกาก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊ก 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 เสียงนั้นช้าลงเรื่อยๆ จนเหมือนเวลาในห้องนี้กำลังถูกดูดหายไป เมื่อเสียงสุดท้ายจางลงทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบที่อึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก แล้วประตูก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ เสียงบานพับเก่าครวญครางเหมือนเสียงคร่ำครวญของใครบางคน ความมืดด้านนอกค่อยๆ ซึมเข้ามาในห้องเหมือนหมอกหนา มิ้นมองเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ในความมืดนั้น มันไม่ใช่เพียงเงาเดียว เงามากมายเริ่มปรากฏขึ้นบนผนังรอบตัวเธอ บางเงาเดินช้าบางเงายืนเฉยๆเหมือนรอเวลา อุณหภูมิในห้องตกลงอีกครั้งจอนนมาหายใจของมิ้นกลายเป็นควันขาว เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว ไม่มีที่มาที่ไปราวกับเสียงล่องลอยมาจากอากาศ เธอได้ยินใช่ไหม เวลา หยุดแล้ว ตอนนี้คือ 3:15 น.มิ้นปิดหูแน่นพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงออกมา เธอรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังเดินวนรอบตัว แรงลมเย็นว่าพัดผ่านแก้มเหมือนใครบางคนเป่าลมหายใจใส่เธอจากด้านหลัง มิ้นหันขวับไปแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แสงไฟดับลงอีกครั้ง ความมืดเข้าครอบงำห้องทั้งหมด แต่ในเงามืดนั้นเธอเห็นบางสิ่งปรากฏขึ้นตรงกลางห้อง เป็นนาฬิกาเรือนเก่าตั้งอยู่บนพื้น มันไม่ใช่นาฬิกาของเธอ มันเป็นนาฬิกาไม้แบบโบราณหน้าปัดแตกและเข็มชี้เวลาอยู่ที่ 3:15 น.
เสียงนาฬิกาดังขึ้นเองทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง ติ๊ก ติ๊ก แล้วเสียงหัวเราะก็กลับมาอีกครั้ง มินเริ่มร้องไห้ เสียงสะอื้นของเธอผสมกับเสียงหัวเราะของบางสิ่งในห้อง จู่ๆนาฬิกาเรือนนั้นก็ล้มลงเอง เสียงกระแทกพื้นดังสนั่น กระจกหน้าปัดแตกกระจาย จากเศษกระจกที่เกลื่อนพื้นมิ้นเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง แต่ในภาพนั้นใบหน้าของเธอไม่ได้เหมือนเดิม แววตาของเธอว่างเปล่า และริมฝีปากกำลังยิ้มอย่างบิดเบี้ยว ภาพสะท้อนนั้นค่อยๆ ขยับแยกจากตัวจริง มันยืนขึ้นจากเศษกระจกช้าๆ และมองตรงมาที่มินด้วยดวงตาที่ไม่มีแววของมนุษย์ เสียงในห้องเงียบลงทันที นาฬิกาทุกเรือนในบ้านหยุดเดินพร้อมกัน เวลาหยุดอยู่ที่ 3:15 นาทีอีกครั้ง มินรู้สึกว่าร่างของเธอเริ่มชาไปทั้งตัว ราวกับมีแรงบางอย่างกำลังดึงเธอลงสู่พื้น เธอพยายามดิ้นแต่ยิ่งดิ้นยิ่งรู้สึกเหมือนถูกมัดด้วยเงาที่มองไม่เห็น แสงจากดวงตาในเงามืดค่อยๆ สว่างขึ้นอีกครั้ง มันส่องเข้ามาที่ใบหน้าของเธอโดยตรง และในแสงนั้นเธอเห็นบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ บนผนังด้านหลังมีข้อความเขียนด้วยลายมือเหมือนเลือดสดใหม่ เธอไม่ควรอยู่ตอนนี้ เสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศทาง มิ้นหลับตาแน่นน้ำตาไหลอาบแก้ม และเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอไม่อยู่ในห้องนั้นแล้ว แต่กลับยืนอยู่ในทางเดินแคบๆที่ปกคลุมด้วยหมอกสีเทา ผนังรอบตัวเป็นสีดำมันวาวเหมือนกระจก แต่ละด้านสะท้อนภาพของเธอนับไม่ถ้วน บางภาพยิ้มบางภาพร้องไห้ บางภาพมองกลับมาด้วยสายตาที่เย็นเฉียบเหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้งในระยะใกล้ 3:15 นาที เวลายังคงไม่ขยับ เธอรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในวังวนของเวลาที่ไม่สามารถหนีออกมาได้อีก เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูเธออีกครั้ง เทอามาแทนเขาแล้ว ร่างของมินเริ่มสั่นแรงจนแทบยืนไม่ไหว เธอพยายามตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงใดออกจากปาก ในกระจกด้านหน้าสุดภาพสะท้อนของเธอยังยืนอยู่ แต่รอยยิ้มบนใบหน้านั้นเริ่มขยายกว้างขึ้น รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเธอเลย ภาพสะท้อนค่อยๆยกมือขึ้นวางบนกระจก และมินก็รู้สึกถึงแรงกดบนไหล่ของตัวเองจากด้านหลัง ช้า หนัก เย็นเฉียบ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ เธอเป็นของเราแล้ว มินยืนนิ่งรู้สึกถึงแรงกดบนไหล่ที่เย็นเฉียบจนชาหนึบไปทั่วร่าง หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากกอก แต่ร่างกลับไม่อาจขยับได้แม้แต่น้อย ภาพสะท้อนในกระจกตรงหน้ามองกลับมาด้วยรอยยิ้มแปลกประหลาด รอยยิ้มที่ค่อยๆคลี่กว้างขึ้นจนผิดธรรมชาติ แสงรอบตัวเริ่มสั่นไหวเหมือนเวลาในที่แห่งนี้กำลังบิดงอ เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊ก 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 แต่คราวนี้เสียงนั้นกลับค่อยๆช้าลงและแผ่วลงจนแทบไม่ได้ยิน มิ้นหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ความกลัวเริ่มถูกแทนที่ด้วยความว่างเปล่าประหลาด เหมือนหัวใจของเธอค่อยๆ ถูกดูดเข้าไปในความเงียบ แล้วทันใดนั้นแสงหนึ่งก็ส่องวาบขึ้นจากปลายทางของทางเดินหมอก เป็นแสงอบอุ่นอ่อนๆที่แตกต่างจากความมืดที่ปกคลุมมาทั้งหมด มิ้นก้าวช้าๆเข้าไปหามันราวกับมีแรงดึงบางอย่างนำพาเธอไป ทุกย่างก้าวเสียงกระซิบรอบตัวเริ่มจางหายไปทีละน้อย ภาพสะท้อนในกระจกค่อยๆมืดลงเหลือเพียงเงาลางๆ เมื่อเธอเดินเข้าใกล้แสงนั้น เสียงหัวเราะเสียงนาฬิกาและเสียงลมหายใจในความมืดก็เงียบลงพร้อมกัน มีเพียงเสียงของหัวใจตัวเองที่เต้นช้าอย่างสงบ เธอยื่นมือออกไปแตะแสงนั้นเบาๆ ทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวก็หายไป ไม่มีทางเดินไม่มีหมอกไม่มีเงา มีเพียงความเงียบสงบแอร์และลมหายใจอุ่นที่พัดผ่านข้างแก้ม เมื่อมิ้นลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธออยู่ในห้องเดิมห้องเล็กๆ ที่เธอนั่งอยู่ก่อนหน้านี้ นาฬิกาบนผนังเดินต่ออีกครั้ง เข็มชี้เวลาอยู่ที่ 3:16 นาที เสียงฝนตกนอกหน้าต่างกลับมาอีกครั้ง กลิ่นฝนผสมกลิ่นไม้เก่าทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างเพิ่งเป็นฝันร้าย มิ้นหายใจแรงพลางมองไปรอบห้อง ไม่มีเงาไม่มีเสียงกระซิบไม่มีใครอยู่ในนั้น เพียงแต่บนโต๊ะไม้ตรงหน้ามีนาฬิกาเรือนเล็กวางอยู่ มันเป็นนาฬิกาโบราณแบบเดียวกับที่เธอเห็นในห้องนั้น แต่ตอนนี้หน้าปัดมันแตกและเข็มยังคงหยุดอยู่ที่เวลา 3:15 นาที เธอจ้องมันนิ่งอยู่นานรู้สึกถึงบางสิ่งที่ยังคงวนเวียนอยู่ในอากาศ แล้วเสียงติ๊กของนาฬิกาเรือนนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เบา แต่ชัดเจน มินค่อยๆลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง เธอเปิดมันออกลมหยาดฝนเย็นพัดเข้ามากระทบแก้ม แสงจากฟ้ารุ่งสางเริ่มแตะขอบท้องฟ้า โลกภายนอกดูปกติราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในแววตาของมิ้นมีบางสิ่งที่เปลี่ยนไป รอยยิ้มบางเบาปรากฏขึ้นบนใบหน้า ก่อนที่เธอจะหันไปมองนาฬิกาเรือนนั้นอีกครั้ง เข็มวินาทีหยุดนิ่งอีกครั้งที่ 3:15 นาที และในกระจกเงาข้างผนังเธอเห็นภาพสะท้อนของตัวเองกำลังยิ้มอยู่ แต่ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ของเธออีกต่อไป